สวัสดีครับชวนชมหนึ่งคันนะครับคันนี้มาอีกแล้วครับห้ามพลาดนะครับรุ่นนี้ Toyota Hilux Sport Rider นะครับตัวนี้มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่เคยแกะฝาไม่เคยถอดนะครับลองชมดูได้สภาพงามๆหนึ่งในร้อยจัดไปเลยครับสีดำเดิมจากโรงงานนะครับสภาพแบบนี้งามๆแบบนี้ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะครับเครื่อง สามพัน ขับสองขับสี่ขับได้ครับใครสนใจรีบโทรเจรจานะครับรถอยู่รังสิตนะครับใครที่อยู่ไกลๆนะครับมั่นใจว่าชอบนะครับในสภาพแบบนี้ให้น้องเขาขับส่งให้ได้เลยนะครับ ขับส่งถึงบ้านแน่นอนไม่ต้องกลัวเงินหายรถถึงบ้านครับรับรองรับประกันให้ได้เลยนะครับสภาพงามๆนะครับ แบบนี้หายากครับสภาพสวยได้เรื่องได้ราวแบบนี้ไม่มีเบอร์มาบ่อยๆนะครับ <coughs> ให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับสี่เจ็ดเก้านะครับงามๆครับเดิมๆโรงงานนะครับสวยๆเลยฝาไม่เคยถอดน็อตไม่เคยแกะลองชมดูได้ถูกใจให้รีบตัดสินใจหน่อยนะครับอาจจะอยู่ไม่นาน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพงามๆแบบนี้ได้ไปครบๆเลยนะครับสายบุกสายลุยสายขับท่องเที่ยวสายช้อปปิ้งค้าขายได้หมดครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับมาสูงขนาดนี้เอาไปเลยครับงามๆจัดได้จัดเลยนะครับเบาะครบครับสามแถวแอร์เย็นถึงหลังแน่นอนแอร์อยู่ข้างๆเลยครับ นี่ครับข้างหลังนอนได้นะครับนั่งได้สบายแน่นอนใครหา จัดได้จัดนะครับนี่เลยครับแถวที่ เอาไว้ใช้งานได้สบายๆนะครับแถวที่สองกว้างมากๆลองมาดูแถวที่หนึ่งดูโอ้โห นั่งสบายแน่นอนนะครับเบาะกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ลองชมดูก่อนถ้าชอบสนใจให้รีบโทรเจรจานะครับนี่นะครับข้างหลังอย่างกว้างครับไว้ของวางของได้สบายแน่นอนเบาะพับได้ครับไม่ต้องกังวล ลองชมนะครับรีบตัดสินใจหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้าก่อนที่จะล้างถ่ายรูปนะครับมันจะงามกว่านี้ให้รีบตัดสินใจนะครับถ้าล้างถ่ายรูปแล้วอาจจะไม่ทันนะครับสนใจจริงให้ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับถ้าใครสนใจต้องบอกว่าคันนี้ห้ามพลาดนะครับเห็นมีสมาชิกถามหาบ่อยๆครับตัวนี้ทรงนี้ราคามือเดียวป้ายแดง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทไม่ได้เจอบ่อยๆแน่นอนนะครับน็อตไม่ขยับลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่าหาเอาไว้ใช้งานจัดได้จัดเลยครับยางยังใช้งานได้อีกยาวๆลองชมดูสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะล้างให้ดูนะครับถ้าทันถ้ายังไม่มีคนซื้อไปจะถ่ายรูปมาให้ดูใหม่ครับอันนี้ขอเป็นพรีวิวก่อนนะครับเนี่ยครับพลาสติกยังไม่แกะเลยครับลองชมดูได้เลยนะครับสวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่ถ้าชอบให้เน้นโทรเจรจาได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่กดติดตามและรับชมงามๆครับมือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาเลยครับขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ